ตรุษจีนปีนี้ต้องไหว้อะไรบ้าง เกมแมวลอดรูของไหว้ตรุษจีน มาเริ่มต้นที่หัวหมูกันก่อนเลย เปิดมาปุ๊บน้องบิงซูกับน้องเต้าหู้ก็ออกมาก่อน หัวหมูคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้มั่งคั่งร่ำรวย และน้องที่เดินออกมาไม่ใช่หมูนะครับ นี่ก็คือพี่ชาบูนั่นเอง เดินออกมาปุ๊บบังรูเลย แล้วคนอื่นเขาจะออกยังไงล่ะชาบู ฮิวโก้ก็มุดออกมาเลยครับทุกคน แล้วก็เหลือป้ามาลีออกมาคนสุดท้ายไหว้ไก่แสดงถึงความขยันขันแข็งทำการค้าเจริญรุ่งเรือง น้องบิงซูออกมาคนแรกเลย ตามมาติดๆด้วยน้องเต้าหู้ แล้วออกมายืนครึ่งตัวแบบนี้ทำหน้างงๆแล้วก็ออกมา แมวต่อมาก็คือน้องฮิวโก้งึกๆงักๆอยู่นิดนึงนะแล้วก็ค่อยวิ่งออกมาฮิวโก้ขนฟูน่ารักมากแล้วน้องก็มายืนเต็มกล้องแบบนี้เลย ต่อมาวิ่งมาอย่างไวเลยครับ ป้ามาลินึกว่าด่านนี้ป้าจะออกไม่ได้ซะแล้ว พี่ชาบูมายืนทำทรงอยู่ข้างๆ แล้วไงจู่ๆก็เลื้อยลงไปนอนทำเนียนจะนอนอีกแล้วลุกขึ้นมาก่อนเร็วๆเดี๋ยวให้อั่งเปาชาบูลุกขึ้นมาแล้ว แล้วก็มายืนลีลาอยู่ข้างหน้าแบบนี้ ด่านต่อมาด่านส้มสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและโชคลาภเอ๊ะพี่ชาบูออกมาก่อนเป็นคนแรกเลยแทบไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ยังไงเนี่ยต่อมาเป็นน้องบิงซูค่อยๆโผล่ออกมาน่ารักมากๆ ออกมาเร็ว ต่อมาเป็นน้องเต้าหู้นะครับตามมาด้านหลัง แล้วฮิวโก้ก็โผล่ออกมาสักที แล้วตรุษจีนปีนี้เพื่อนๆทุกคนไหว้อะไรกันบ้างครับ